คนเราจะฉลาดที่สุดเมื่ออายุเท่าไหร่ งานแข่งขันกระชับมิตรนี้อาจให้คำตอบเราได้
พรุ่งนี้มีงานวัดกึ๋นประจำปี 10 ทีมทีมละ2คนจะต้องแข่งขันกันในเกมประลองปัญญาเกมตอบคำถามและเกมปริศนาต่างๆฉันฝึกมาทั้งปีที่เหลือก็แค่หาเพื่อนร่วมทีมที่ฉลาดและเก่งที่สุด ฉันคัดรายชื่อมาบ้างแล้ว คนแรกคือกาเบล่าเธออายุแค่8 ขวบก็จริงแต่อย่าได้ประมาทเชียวล่ะเธอพูดได้2ภาษาและเป็นนักคิดนอกกรอบตัวยง ต่อไปคืออามาเธอสามารถท่องทศนิยม100หลักในคาบพายออกแบบดาวเทียมสำหรับอยู่อาศัยและอบขนมซูเฟล่ออกมาไร้ที่ติ หรือฉันจะเลือกคุณเทเลอร์เขาเป็นเซียนหมากรุกของย่านนี้นอกจากนี้เขายังร่วมแข่งในงานวัดกึ๋นมามากกว่า20ครั้งและเป็นแชมป์ถึง5สมัย ฉันไม่รู้ว่าจะเลือกใครดีใครกันที่ฉลาดที่สุด
อาเมียควรเลือกใครร่วมทีมพรุ่งนี้และทำไม แน่นอนว่าไม่มีตัวเลือกที่ตายตัว แม้ว่าความฉลาดจะเกี่ยวโยงกับเรื่องอย่างการทดสอบ IQ แต่การประเมินเหล่านี้ไม่สามารถวัดขอบเขตและความชำนาญของทักษะที่ต่างกันของแต่ละคน ดังนั้นเราจึงจำแนกแนวคิดเรื่องความฉลาดออกเป็นหมวดหมู่แทน เช่น ความคิดสร้างสรรค์ ความจำ และการเรียนรู้ และสำรวจว่าสมองจะทำสิ่งไหนได้ดีที่สุดในช่วงอายุใด มาเริ่มจากจุดเริ่มต้นกันดีกว่า ในช่วง 2-3 ปีแรกของชีวิต สมองจะพัฒนาอย่างรวดเร็วจนเหลือเชื่อ เรียกว่ากระบวนการเชื่อมเซลล์ประสาท ซึ่งจะมีการเชื่อมต่อกันของเซลล์ประสาทมากกว่า 1 ล้านครั้งเกิดขึ้นทุกวินาที ขณะที่สมองพัฒนาขึ้นก็จะมีการสลายจุดเชื่อมต่อที่ไม่ได้ใช้งานไป ขึ้นอยู่กับประสบการณ์และสิ่งแวดล้อม จุดเชื่อมต่อที่มีการใช้งานจะพัฒนา ส่วนที่ไม่มีการใช้งานจะหายไป เส้นใยประสาทที่ใช้บ่อยที่สุด คือเส้นใยที่มีไมอีลินหุ้ม การมีชั้นฉนวนหุ้ม ช่วยให้ข้อมูลเดินทางได้เร็วขึ้น ทำให้สมองได้รับการปรับแก้จนมีประสิทธิภาพ แต่การเปลี่ยนแปลงภายในและระหว่างส่วนต่างๆของสมองเกิดขึ้นในเวลาที่ต่างกัน ทำให้แต่ละทักษะเบ่งบานในช่วงวัยที่ต่างกัน เช่นในวัยเด็กสมองส่วนที่ควบคุมด้านการเรียนรู้ภาษาจะพัฒนาอย่างรวดเร็ว ด้วยเหตุนี้เด็กๆจึงสามารถเรียนรู้และช่ำชองภาษาต่างๆ แต่เปลือกสมองส่วนหน้าซึ่งมีหน้าที่ควบคุมกระบวนการรับรู้และความยับยั้งชั่งใจนั้น พัฒนาช้ากว่า ดังนั้นเด็กเล็กบางคนอาจมีปัญหากับเกมกลยุทธ์อย่างหมากรุกหรือหมากฮอส ซึ่งต้องจดจ่อเป็นเวลานาน ต้องวางแผนและคิดแบบนามธรรม ในขณะเดียวกัน เด็กมักเป็นผู้เรียนที่ยืดหยุ่นและสงสัยใคร่รู้กว่า พวกเขามักจะใช้วิธีที่สร้างสรรค์เวลาไขปริศนาต่างๆ และโดยเฉลี่ยแล้วยังกลัวความผิดพลาดน้อยกว่าอีกด้วย แต่ผู้ใหญ่ก็มีความสามารถในแบบของผู้ใหญ่ เปลือกสมองส่วนหน้าของผู้ใหญ่นั้นพัฒนาเต็มที่แล้ว ทำให้พวกเขาใช้ทักษะที่ต้องอาศัยการเรียนรู้ การจดจ่อ และความจำได้ดีกว่า พวกเขาจึงแก้เกมปริศนาหรืออักษรไขว้ได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ เมื่อเข้าวัยผู้ใหญ่ตอนปลาย คนอาจสูญเสียทักษะเหล่านี้ไป เนื่องจากสมองส่วนควบคุมความจำที่เรียกว่าฮิปโปแคมปัสจะหดตัวลง วลีที่ว่ายิ่งแก่ยิ่งฉลาดก็มีเหตุผลเบื้องหลังมันอยู่ หลังเรียนรู้มาค่อนชีวิต ผู้ใหญ่ตอนปลายจะมีความรู้ที่นำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ ทำให้พวกเขาเป็นคู่หูที่ยอดเยี่ยมในเกมถามตอบ ปัจจัยอีกอย่างที่อาเมียควรพิจารณาคือจุดแข็งของเขาเอง บริเวณเปลือกสมองส่วนหน้าของวัยรุ่นพัฒนามากกว่าในวัยเด็กทำให้เขาวางแผนในเกมที่ใช้ตรรกะและคณิตศาสตร์ได้ดีกว่า ขณะเดียวกันในส่วนลึกของสมองบริเวณหนึ่งที่สำคัญในด้านแรงจูงใจและรางวัลนั้น พัฒนาเร็วยิ่งกว่า มันกระตุ้นให้วัยรุ่นอย่างอาเมียอยากรู้อยากเห็นและชอบทดลอง อาจพูดได้ว่าวัยรุ่นนั้นรอบรู้สารพัดสิ่ง ด้วยสมองที่มักชอบค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆ และเรียนรู้ได้โดยไว วัยรุ่นเป็นวัยแห่งการเปลี่ยนแปลง ทางที่คุณเลือก ทักษะที่คุณสนใจ สามารถกำหนดทิศทางในการพัฒนาของสมองคุณได้จริง คนเราฉลาดสุดเมื่ออายุเท่าไหร่นะ ไม่มีคำตอบตายตัวหรอก อาจเป็นอายุ 8 16 25 65 ปี หรือระหว่างนั้น สมองของเราปรับตัวเพื่อจัดลำดับแต่ละทักษะให้เกิดขึ้นในช่วงวัยที่ต่างกัน เพื่อตอบสนองความท้าทายและความต้องการของแต่ละช่วงวัย ดังนั้นไม่ว่าอาเมียจะเลือกใคร การมีคนอายุต่างกันในทีมก็เป็นกลยุทธ์ที่ดี ป้อนความรู้ให้กับความคิดของคุณไปพร้อมกับเรียนรู้ถึงข้อดี สมัครสมาชิกช่องของเรา หรือดูวิดีโอเหล่านี้ สมองจะขอบคุณคุณ